กราบสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิม เช่นเคยผมเซียนเตื่อยคนดีคนเดิมครับผม ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลน่าเล่นประจำวันที่ 8 กันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับ เว็บออนไลน์เว็บ 789 Step เว็บที่มีครบจบในที่เดียว ทั้งบอลบาคาร่า เกมออนไลน์ ถ้าหากท่านใดสนใจแอดไลน์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปสมัคร เพื่อเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่บอลน่าเล่นที่ผมให้ไปเมื่อวานนะครับ ก็จะมีทีม อันซิตี้ ลิเวอร์พูล อินเตอร์มิลาน แล้วก็เชลติกนะครับ ส่วนวันนี้ผมหยิบยกมา 4 คู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีคาร์ดิฟปะทะลีดนะครับ แล้วก็แมนซิตี้ปะทะเชลซี แล้วก็เอซีมิลานปะทะกับโรม่านะครับ แล้วก็แอตมาดริดปะทะกับทีมบาร์ซ่านะครับผม เราก็มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับ ก็จะเป็นทีมคาร์ดิฟปะทะกับทีมลีดนะครับ เราก็มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับ ส่วนทีมคาร์ดิฟนั้นกุนซืออย่างมาร์คฮัสสันเพิ่งจะบุกพ่ายแพ้ให้กับแบล็กเบิร์น0-1 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับผม ส่วนทีมลีดกุนซืออย่างเจสซี่มาเพิ่งจะเปิดลังเจ้าเดือดเวสต์แฮม2-2 ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมั่นใจได้เลยว่าทีมเยือนลีดเป็นฝ่ายเอาชนะได้แน่ใน 90 นาที แม้ผลงานระยะหลังจะยังไม่ชนะใคร แต่การเจ๊านิวคาสเซิล0-0 และเสมอเวสต์แฮม2-2 สำหรับพวกเขาคือผลงานที่ทำได้ไม่เลว ด้านเกมรุกก็หายห่วงหากมี โตตริโกโมเรโนคอยยืมค้ำให้ขณะที่เกมรับก็ยังพอฝากความหวังไว้ได้อยู่ สอดคล้องกับเจ้าถิ่นคาร์ดิฟเอาจริงๆมาตรฐานเป็นรองชัดเจน แถมผลงานช่วงหลังแทบจะไม่ชนะใครเลยด้วยการไร้ชัย 8 แมตช์ที่ลงเล่นอย่างเป็นทางการ ไม่รวมอุ่นเครื่องนะครับ นอกจากนี้ปัญหาเกมรุกปิดสกอร์ก็ยังตามหลอกหลอนไม่เลิก ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้งสองฝ่าย แนะนำเลยนะครับ ลีดยูไนเต็ดแน่นอนครับผมฟันธง แล้วก็มาเริ่มมันคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ทีมแมนซิตี้ปะทะกับเชลซีนะครับ สภาพทีมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ทีมแมนซิตี้กุนซืออย่างเป๊ปเพิ่งจะบุกเอาชนะเชลซี1-0 ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม ส่วนเชลซีนั้นกุนซือเกแฮมฟิตเตอร์เพิ่งจะเปิดลังพ่ายให้กับแมนซิตี้0-1 ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งไม่มีชื่อพวกอาร์มันโด ไบรยา เอ็นโกโล กองเต้ครับผม แล้วก็ งานนี้ขอเทใจอยู่รองเชลซีดีกว่า แม้ล่าสุดจะเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับแมนซิตี้มาสดๆร้อนๆในลีก 0-1 ซึ่งต้องบอกว่ารายละเอียดเกมแทบไม่ต่างกันมาก ไม่ว่าจะเป็นอัตราการครองบอลหรือโอกาสในการเข้าทำเรียกว่าห่างกันแค่ 2-3 ครั้งเท่านั้น ฉะนั้นแมตช์นี้น่าจะออกมาสูสี อย่างไรก็ดีเปอร์เซ็นต์ที่เจ้าถิ่นแมนซิตี้จะย้ำชัยก็ยังคงมีสูงเมื่อเทียบกับศักยภาพของขุมกำลังเสริมค่อนข้างดีกว่า แต่อาจจะไม่ได้เปิดฉากบู๊ไล่ยำอะไรกันขนาดนั้น เมื่อพิจารณาจากเรทที่สูงปี๊ดเอียงซ้าย แนะนำอยู่รองประคองสกอร์รอรับทรัพย์น่าจะดีกว่าฟันธงครับผม บอลมีทรงเชลซี แล้วก็มาเริ่มคู่ที่ 3 กันเลยนะครับ ก็จะเป็นอินเตอร์มิลานปะทะกับโรม่านะครับ เจ้าบ้านมิลานพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งชนะมา 4 เกมติด ขณะที่ทีมเยือนโรม่าพวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ยอดเยี่ยม 5 นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลย ชนะ 4 เสมอ 1 เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เพราะมิลานนั้นครบเครื่องกว่า เกมรุกก็อันตรายโดยเฉพาะราฟาเอล 7 ประตูที่ยิงได้ 2 เกม กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มสุดๆ ตอนนี้พวกเขามีแต้มตามหลังจ่าฝูงอย่างนาโปลีเหลือ 5 คะแนนแล้ว แมตช์นี้เชื่อว่ามิลานต้องการชัยชนะเพื่อกวาด ไล่นาโปลีให้ทัน แถมสถิติการเจอกันในช่วงหลังมิลานก็ข่มโรม่าเสียมิดเลย ดังนั้นเกมนี้แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อ มองว่ามีโอกาสเฮรับทรัพย์มากครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับที่จะเป็นแอตมาดริดปะทะกับทีมบาร์เซโลนา ความพร้อมก่อนเริ่มเกมของทั้งสองนะครับแอตมาดริดเจ้าถิ่นไม่มีรายงานตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ ส่วนบาร์เซโลนาทำได้แค่ เสมอเอสปันยอลในบ้าน ส่วนความพร้อมทยอย ได้ตัวเจ็บกลับคืนมาหมดแล้วนะครับผม ก็แอตมาดริดฟอร์มเข้าฝึกชนะ 5 นัดติดทุกรายการนะครับ ก็เป็นบอลถ้วยกับอุ่นเครื่อง ซึ่งเจอแต่ทีมมาตรฐานต่ำ หากวัดเฉพาะลาลิก้า กว่าจะชนะได้ครั้งเดียวในรอบ 4 เกม เสมอ 1 แพ้ 2 รวมถึงเกมเหย้าซึ่งสะกดชัยเจอเพียง 2 ใน 5 แมตช์ล่าสุดทั้งที่เจอกับคู่แข่งเกรดกลางถึงท้ายตาราง ส่วนบาร์เซโลนาเข้าวินในลีกถึง 5-6 นัดหลังเช่นเดียวกับเกมเยือน ซึ่งฟาดชัยไป 6 ใน 7 ทริปแรกของฤดูกาล และเสียท่าต่อมาดริดแชมป์เก่าเท่านั้น ทรงนี้เลือกเชียร์แอตมาดริดดีกว่านะครับเซียนเตยว่า เรามาสรุปกันสั้นๆกับบอลน่าเล่นประจำวันนี้กันก่อนนะครับ คู่ที่ 1 ก็จะเป็น คาร์ดิฟปะทะกับลีดนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 ก็จะเป็นแมนซิตี้ปะทะกับเชลซีนะครับ ส่วนคู่ที่ 3 ก็จะเป็นเอซีมิลานปะทะกับทีมโรม่านะครับ ส่วนคู่สุดท้ายก็จะเป็นแอตมาดริดปะทะกับบาร์ซ่านะครับ ใครที่ไปทางเดียวกันก็ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายใครชอบบทวิเคราะห์นี้ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านและฝากกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก่อนจะไปอย่าลืมเว็บออนไลน์เว็บ 789 Step ผู้สนับสนุนหลักของเซียนเตื่อยด้วยนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ